สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในช่องแมนเจอร์กันนั่นเองนะโอ้ วันนี้เราก็จะมารีวิว นี่แจนบอส อ๋อในเรื่องอุลตร้าแมนซีโร่อาชิบอือนะซื้อมามือสองร้อย ร้อยเดียว <laughs> นะครับ เราก็มารีวิวตรงนี้ก็ถอดได้นะตรงนี้ก็ถอดไม่ได้นะ หมุนหมุนติ้ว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 นะ แล้วเราก็ ตรงนี้ก็ นี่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 หักได้นะตรงนี้ก็นี่งอข้อศอกได้ นี่ก็สามารถเอาอย่างนี้หรืออย่างนี้ อย่างนี้หรืออย่างนี้นะ ก็รีวิวไม่ค่อยละเอียดนะ ตรงนี้ก็หมุนได้ ขอจบคลิป ก็ เราก็จะมารีวิวไอ้ตัวนี้อีกนะ ก็คือ คือ เอ้ยขี้เกียจรีวิว ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวค่อยไปเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe ช่องเราด้วย ไปแล้วนะจ๊ะแจนบอทไนน์ แปลงร่าง